การจัดงานเทศกาลส่องนกเงือกและนกต่างๆ บ้านหนองน้ำดำตำบลห้วยแม่เพียงมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจมาส่องนกเงือกและนกต่างๆ บ้านหนองน้ำดำตำบลห้วยแม่เพียง เพื่อให้นักเรียนและผู้สนใจศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพันธุ์นกต่างๆ การจัดการเทศกาลส่องนกเงือกและนกต่างๆ บ้านหนองน้ำดำตำบลห้วยแม่เพียง ได้รับความร่วมมือจากชุมชนบ้านหนองน้ำดำชุมชนใกล้เคียงและหน่วยงานต่างๆครับ
สามารถที่จะต่อยอดเป็นเรื่องของการนำรายได้เข้ามาในพื้นที่นะครับ ในเชิงเรื่องของการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี แต่วันนี้เรากำลังจะสร้างพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยกับ สัตว์เหล่านี้ แล้วจะเป็นพื้นที่ที่เราจะขยาย พืชพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสัตว์ป่าเข้ามาแล้วต้องมาพัก ให้ได้เนี่ยนะครับ ตรงไหน มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญกับ บ้านหนองน้ำดำอำเภอแก่งกระจานของเรา
เราจะให้สัญญาณนะคะ 3 2 1 ค่ะ
จะไปไหมเนี่ย
ค่ะ ปล่อยน้องๆได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร นวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำ เจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้อ้อเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก้ควักออกมานวดให้แน่ โอ้ ยปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อย
อันนี้ก็นกแรกครับนกกระเต้นลายนะครับ แล้วก็นกขมิ้นน้อยธรรมดาครับนี่ก็คือนกเงือกนะครับ เราได้มีการ ทำตรงไห่นะครับ ให้นกเงือกอยู่ตอนนี้มีนกเงือกมาจองเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อเดินกินได้ก็จะเป็น จริงๆน้ำพริกทุก
มีตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณช่วงเย็นนะครับ ซึ่งนกเงือกที่นี่นะครับ จะมีข้อดีก็คือไม่ตื่นคน
ทำมาจาก product ของปลาอย่างเงี้ยครับ เช่นตอนนี้ผมทำให้เขาทำไอ้นี่แล้วไง ทำเบอร์เกอร์ปลา
ตัวของธนาคารธกสสำนักงานใหญ่บางเขน
นะคะ แล้วก็มียาหม่องด้วย แล้วก็ยังมีเป็นน้ำพริกจุดเด่นของบ้านผู้บอนก็คือจะเป็นผึ้งเป็นผึ้งที่มีอยู่จำนวนมากในเขื่อนแก่งกระจานนะคะเราก็เลยนำมา
อันนี้จะเป็นสบู่นะคะผสมน้ำผึ้งซึ่งจะมีหลายสูตรมากเลย
ครับปูเย็น ด้านนี้การรับได้ดีครับที่มีคุณภาพมากขึ้นถ้าตรงนี้มีคุณภาพเนี่ยต่อไปเราน่าจะเปิด